ไหนวะ
T Y O อ่ะ
แล้วยังไม่ได้ยินไปหมดเลยเฮ็ดไหน แล้วยังหมดกิน
เข้ามาแล้ว เอ้ยใครเนี่ย
กดเลย ไม่สนกดเลย
นะครับเราอยู่ในเกมสามัคคีนะครับกับน้องใหม่ครับไอตัวสีฟ้าๆครับชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อ เลี้ยงยาชินครับ
นะครับน้อง ผมเป็นตัวสีเขียวเอ็มปัปเป้ตัวสีแดงและ อย่างนะมีอย่างนะเอ็มมักชินเหรอ
เลี้ยงยาชินครับ
สี เมยาซินอยู่สีฟ้าครับนะครับเราไปเล่นกันเลยครับ
เฮ้ยมึง
ไป
เหยียบกูอ่ะ กระโดดเหยียบกูลงทำไม
เอ้ย
ชื่อเลี้ยงยาชินครับใครครับใครคือบอสครับไม่เข้าใจครับ
อะไรครับ
อ๋อเออลืมไปชินลืม ไปต้องไปก่อนไหม
โอ้โห มากูขอไปนะมากูขอไปมากูขอไป
ไปต่อ
มากูขอไปเฮ้ย
มึงต้องต่อตัวกูลืมมึงต่อตัว
เอมาชินเอมาชิน
เฮ้ย นี่มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ามีอะไรลึกลับหรือ
เอมาชินเอมาชินโอ้โหเอ็มบัปเป้มึงทำเหี้ยวะ
อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้ว ยังใหม่
เอ็มบัปเป้เอาดีๆเอ็มบัปเป้
ตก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  ตก อ้าวไม่ตกเลยเนี่ยมึงดันไปละคนเนี่ย
ไปอะไปอะ มันนั่น
ไปเลย
กูไป กูไปอะ
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
ยัง
ไป
ง่ายจัดง่ายจัด
ไปเล่นจัง
กดสีไป
ไปต่อเอ้ยมีเชือกไว้วัดนี้เอ้ย
ไป ไปไป
เนี่ยกูนี่อยู่ข้างหน้า เออไม่เป็นไรไม่เป็นเออไม่เป็น
ไปไปไป แล้วใช่เลยสิอ้าว
เรวาชินเรวาชิน
สวย
สวยสวย ง่ายจัดง่ายจัด
ไปกดสี
เล่นต่อต่อ
ครับว่า เรียกไปนี้
ไป
ขึ้นไปดิ
มึงก็ไปกันดิ ไปกันดิ
เออ
มันจะไป
หัวเป๋
อีสี ไปไหนสีครับไหนครับ
กูโดนเกลียน เฮ้ยหยุดหยุดหยุดมึงอย่าดัน
โอ้ยยาชินมัน
เล็บยาชิ้น
ฟ้ามึงอ่ะ
เล็บยาชิ้น ไปก่อนเลยเล็บยาชิ้น
เฮ้ย
เอ้ย ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพวกมึงอะไปก่อนเลย
ไปก่อนไปก่อนนะ
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เหยียบลงเลยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้มึงทำไร
ไม่เอา
กูเล่นปลากลัวเก่ง
โดดเลย ไปโดดเลย
เอ้ย
สีฟ้าเดี๋ยวไป
สีฟ้ามึงอย่าเพิ่งไป มึงอะอยู่ล่างมึงอยู่ด้านหลังสุดอะ เอ้ย ไอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปทีละคนไปทีละคนคนไปทีละคน ลง กูลงรูสองกูลงรูสอง เอ้ยลง ไม่ ไอ้แดง ป่า กูลงแล้ว โอ้ยไอ้แดง ไอ้แดง
เอ็มบัปเป้ตัวตึง
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ๊ะ มึงมาทำไม มึงทำไมอ่ะ โอ้ เอ็มบัปเป้ ลงลง
ดูนะดูนะดูนะ เออ
ลงกูลง
ลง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 
เออ ลง
เฮ้ย
พอดีเป๊ะ เฮ้ยว่าไงพี่ยังมองหน้าอยู่นี่ไม่เอ็มบัปเป้ดิ กูวิ่งกูวิ่ง
อ่านแล้วเว้ย
ไม่ตายเยอะสุดเลยไอแดงตายเยอะสุดอ่ะไอแดงตายเยอะสุดอ่ะ
ไปดิไปดิลูก โอ้ยมึงบอก
มึงอะหลีกดิกูอยู่ข้างหน้ากูจะต้องไปก่อนดิ กูอยู่ข้างหน้ามึง
ไอ้
โอ้โห
ไอ้เขียว
ไอแดง ไอแดงกูอยู่ข้างหน้ากูไปก่อนมึงไปดิไป มึงไปดิ เหี้ยกูตายกูยอมกูตายแม่งเลย
ไปด้วยกันก็ได้เนี่ยขึ้นหัวพัตเตอร์ก็ได้ขึ้นหัวพัตเตอร์ก็ได้
มันยากไอ้สัตว์มันยาก
อ๋อ
มันยากไอ้สัตว์ มึงก็อยู่ดิ
ไอ้ช้าไอ้ช้า
ไอ้ชาไอ้ชา
เอาพัตเตอร์
ไอ้ชา
ไอ้ช้าพัตเตอร์ เดี๋ยวพี่จะไปก่อนรู้ใหญ่จะไปก่อนเว้ย
กูนี่จะไป กูจะไปก่อน
มาริโอมาริโอ ขึ้นไงวะ
ต่อ เร็วสุดนี้อ่ะต้องจ้า
โอ้ย
ใครตายโดนด่า
เออ ช้า
เอาเฮ้ย
เอ้ย ง่ายจัดง่ายจัด
เฮ้ยไป
ง่ายจัด ง่ายจัดง่าย
ไปเลยไอ้สัตว์ไอ้ตันก็
ง่ายจัดง่ายจัดง่ายจัด กูสาผ่านแล้ว
ไปก่อน
ง่ายจัด
ไปก่อนกูดิ
ง่ายจัดง่ายจัดง่ายจัด ง่ายจัด
ไปทีละคนไปทีละคน
โอ้โห พวกมึงพากูไม่ผ่านไอ้สัตว์พวกมึงพากูไม่ผ่าน ไอ้หมานี่ด้วย
มันต้องมีคนไปข้างล่างมันต้องมีคนไปข้างล่างไปข้างบนเองมันต้องเก็บให้หมด ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไป
ไอ้เหี้ยฟ้า
ไปไปไป ซ่อมไปซ่อมไป
เฮ้ย เงยยังกู
ซ่อมไป
แปวแปว
พี่น้องดี
เฮ้ยโดนโดนเลย
ไม่กูไม่เสียบกูไม่เสียบ เฮ้ยกูอยู่ข้างไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
กูไม่ไป ไปเร็วๆดีๆไป
กูหนีเดินไอ้ พวกนี้ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนั้นน่ะ กูหนีนำกูหนีนำไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่าตามปี โอ้ยฉี่กูลง กูไม่ให้ไปอ่ะกูไม่ให้ไปอ่ะ อือไม่ให้ไปไปเลย อ้าว กูไม่ต้องไปอ่ะกูไม่ต้องไป กูไม่ต้องไป
ก็ไม่ต้องไป
รีบยาครับรีบยา
มาเล่นดีๆกันนะมาเล่นดีๆกันนะ
พัตเตอร์มันดึงขึ้น
หยุดหยุดไว้หยุด
ไม่
เงียบเงียบดิเงียบดิ เงียบเล่นเล่นสามัคคีเอา ปล่อยกูพี่ปล่อยกูไปเออสวย
อ้าว
อ้าว เอาเพื่อนคนหนึ่ง
จะไปต่อ
เออเราจะไปต่อไงวะเพราะเพื่อนคนหนึ่งเราไปแล้ว อ้าว
ฉันตัดมาแล้วฉันตัดออกแล้ว
เฮ้ย แล้วครับตะกี้เพื่อนเราออกไปคนหนึ่งแล้วครับและตัวเขาก็ติดบั๊กอยู่ตรงนี้ครับ ทำไงวะทำเอ้ยลากลากลากมาลากมาได้ไหมลากมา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 
เฮ้ย
ไปเพื่อนเราเด้งนะครับ ไอแดงมันเด้งนะครับ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เป็นตัวปัญหา
เริ่มใหม่ เมนูกดไปที่เมนู reset ใหม่ที่พอสกดไปที่เมนูได้ reset ใหม่ดิ ไอสีเหลืองๆอ่ะ ขอบหน้าจอสีขอบหน้าจอ reset ดิ
ได้ได้ คนไหนคนไหนมาที่สิอ่ะ มาดูมาดู
มี reset ไหมโอเคมีโอ้
โอ้
โอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอด
การมินิเจ็ตจาก โอเค ออกเลย
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นี่นะครับเริ่มผมจะมาต่อ part 2อยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป